ผลิตภัณฑ์สุรากลั่นชุมชน สุรากลั่นชุมชนสะเอียบนั้นมีมาตั้งแต่โบราณ สืบทอดกันมากว่า 200 ปี ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายหลายชั่วอายุคน ในอดีตนั้นต้มเหล้ากันในป่า และใช้สมุนไพรท้องถิ่นจากธรรมชาติมาหมักกับข้าวเหนียว และใช้แหล่งน้ำในการผลิตจากหล่มดงก็คือน้ำจากปากปล่องภูเขาไฟที่ดับแล้ว และด้วยมีสภาพภูมิประเทศที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่า 300 เมตร มีอากาศที่บริสุทธิ์ จึงทำให้ได้สุรากลั่นที่มีรสชาติดี เป็นเอกลักษณ์ จนเป็นที่รู้จักและแพร่หลายในภาคเหนือจากผู้ชื่นชอบการดื่มสุรากลั่น สุราของชุมชนสะเอียบนั้นได้มีการพัฒนาตัวเองเรื่อยมา จนปัจจุบันสามารถผลิตได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในพื้นที่ตำบลสะเอียบนั้นมีโรงงานผลิตเหล้ากว่า 200 โรงส่งภาษีให้รัฐกว่า 400 ล้านบาท ชาวตำบลสะเอียบที่มีประชากรประมาณ 5,000 คน ยังคงมีอาชีพ มีรายได้จากการต้มสุราเป็นหลัก โดยยังคงใช้ภูมิปัญญาในการต้มเหล้าที่สืบทอดกันมา และผสมผสานด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ นำมาใช้ในกระบวนการกลั่นและผลิต จนทำให้ได้สุรากลั่นที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับ แต่ยังคงรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของสะเอียบ และยังมีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้มีความสวยงาม รวมถึงมีดีกรีให้เลือกตั้งแต่ 28 35 จนถึง 40 ดีกรี ด้านรสชาติก็มีการพัฒนาแต่งกลิ่นแต่งรส จนทำให้ได้รับความนิยมเป็นที่แพร่หลายทั้งในท้องถิ่นรวมถึงภาคเหนือและทั่วประเทศ จนได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์โอท็อป 4 ดาว ส่งจำหน่ายไปไม่ต่ำกว่า 33 จังหวัดทั่วประเทศ จนนับได้ว่าสุรากันของชุมชนสะเอียบเป็นสุรากันชุมชนอันดับหนึ่งของประเทศไทย โดยในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวรวมถึงพ่อค้ามาหาซื้อผลิตภัณฑ์จากร้านค้าโรงงานสุราในชุมชนเพื่อรับไปจำหน่ายยังทั่วภูมิภาคของประเทศไทย จังหวัดแพร่จึงขอเชิญชวนให้ท่านได้มาเยี่ยมเยือน สัมผัสวิถีชีวิต ประเพณี ศิลปหัตถกรรมที่มีเอกลักษณ์ ที่จะบ่งบอกให้คุณได้ทราบว่า นี่คือจังหวัดแพร่ ประตูสู่อารยธรรมล้านนา